มาแล้วจ้า แกงหน่อไม้มาแล้วจ้าพี่น้อง แกงสุกแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ มากินนำกันนะคะเด้อ ค่ะ ผักแก้มค่ะ ผักกันจองค่ะ แล้วก็หมากลิ้นไหม้นะคะเนาะ สวัสดีพี่น้องกันนะคะเนาะ สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครชาแนลจ้ะ แกงหน่อไม้กะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มา มากินนำกัน หิวข้าวขนาดเลยตอนนี้ ติ๊บข้าวน้อยค่ะมื้อนี้ หิวข้าวแห้งๆค่ะพี่น้อง ให้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาแกงหน่อไม้ มาดามสุ่ยแกงเองเด้อจ้า หิวข้าวขนาดเลยค่ะ หิวข้าวจนสั่น <laughs> ผักกับนะคะเนาะ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน มาทางนี้ กินข้าวนอกบ้านอีกแล้วจ้ามื้อนี้ บรรยากาศค่ะ อันนั้นต้นกาแฟเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็เป็นสวนเพื่อนบ้านค่ะ มาค่ะพี่น้อง หิวข้าวให้หน่อยเออ อืม แซ่บๆจ้า ลูกชายก็เห่าโห่งๆอยู่ <laughs> จะออกมา <laughs> อืม นั่งได้ที่ละ อืม อืม ชู่ๆค่ะ ป้าเฮ็ดหยังกินเนาะ เสียงตำครกดังพร้อมพี่ <laughs> อืม ลูกโดดค่ะ อืม ต้องให้พี่น้องมาได้กินน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตักโชว์ให้เบิ่งนะคะบ่ได้บ่ได้สิตักกินได้เนี่ย <laughs> คำใหญ่โพดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วค่ะ อันนี้หมากหมากลิ้นไหม้เนาะค่ะเนาะ ป้ากินข้าวป้า แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ เพื่อนบ้านจ้ะ ป้า ป้าลาดลาบ ป้าแมวล้านลาบจ้ะ เพื่อนบ้านที่ดีเด้อค่ะ เพิ่นมีหยังเพิ่นก็แบ่งมาให้กินนำค่ะ ป้าแมว แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอามีดมาตัดเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อกัดกินอันบักยาว กินไปฟังเสียงไก่ฮ้องไปเนาะค่ะเนาะ ฝนบ่ตกค่ะมื้อนี้ อากาศที่ดีนะจังหน่อย เข้าเดือนตุลาแล้วก็ ข้าวก็สิเริ่มเขียวเนาะค่ะเนาะ บางพื้นที่บางจังหวัดอำเภอก็ เก็บเกี่ยวแล้วก็มีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเอ่อ ช่วงบ่ายสิได้ไปตลาดบายพาสค่ะ ไปซื้อเอ่อ ไปซื้อเนื้อแดดเดียวส่งไปให้น้าที่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ จากนี้ไปตลาดบายพาสก็บ่ไกลค่ะ ขับรถก็ บ่พอสิบนาทีค่ะฮอด <laughs> ที่เอามาพาดบ่าไว้บ่แม่นหยังเลยค่ะ เอาไว้เช็ดปาก <laughs> กินข้าวจ้า แกงหน่อไม้เพื่อนบ้าน ต่างจังหวัดเฮาชนบทเนาะค่ะย่างกายบ้านผ่านบ้านไปบ้านมาก็เอิ้นถามกันเนาะค่ะเนาะ มิตรภาพที่ดีค่ะ อือ ลูกลูกฮ้องอยากออกประตูกวนประตูแล้ว ลูกซ้ายหย่าค่ะ น้องหมาพันธุ์ไทยค่ะ <laughs> ถ้ากินในบ้านบ่ได้แล้วค่ะเพิ่นกวนเนาะค่ะเลยมากินข้างนอกนะคะ เป็นตาอีตนแท้มันนะเฮ็ดหน้าพะวออยู่ <laughs> อืม หิวข้าวแห้ง ข้าวกินหลายกระจุกพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษเด้อค่ะเด้อข้าวเต็มปากอยู่ก็เว้า <laughs> คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็มาดามสุ่ยก็ขออวยพร ขอขออวยพรให้ พี่น้องเพื่อนๆ ผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ค่ะ สวัสดีค่ะ